โอ้ น้ำเต็มลำเหมืองเลยนะครับ น้ำเต็มฝั่งเหมืองเลย เห็นไหมเห็นไหม โอ้ เทวดาท่านมีเมตตาเห็นไหม จากน้ำแห้งๆขอด ลำเหมือง ทำนายไว้ว่า ท่านเทวดาท่านจะสงสารปลาเล็กปลาน้อย เพื่อจะ หลั่งน้ำลงมาให้ เต็มลำเหมืองเลยครับเห็นไหมโอ้เห็นไหม เป็นบุญของเจ้าแล้วปลาเล็กปลาน้อย วันนั้นยังแห้งติดขี้โคลนอยู่เลย วันนี้น้ำเต็มลำเหมือง โอ้สุดยอดสุดยอด เป็นดังบุญเป็นดังบุญ น้ำเต็มลำเหมือง ถือว่าโชคดี โชคดีลูกโชคดีปลาเอ้ย ท่านเทวดาท่านมีเมตตา เนี่ย เสน่ห์จันผาก็สดใส โอ้สุดยอดสุดยอด ต้นไม้ต้น ดอกบอกเลยว่าสดชื่นโอ้จากเหี่ยวๆอยู่ สดชื่นเลยนี่ รอดรอดรอด กล้วยก็ จะได้ เต่งตึงลูกก็จะได้สมบูรณ์ สมบูรณ์พูนผล เหมือนคนเนี่ย ถ้าได้น้ำดี ก็จะสมบูรณ์ เพื่อนน้องมีน้ำมีนวล เต่งเลยนะ โอ้ยังสมบูรณ์ตุ้ยลุยอ่ะมีน้ำมีนวล เหมือนคนนะ คนก็ไม่ต่างกัน ทำไมถึงตุ้ยนุ้ยมีน้ำมีนวลแต่ว่า อ้วนพีดีดีแต่ดีหลี เหมือนกันเลย โอเคครับ เอามีดมาฟัน กล้วยที่ล้มโค่นเอียง ไปลูกไป มาดิไป ไปมาวิ่งเตยก้นข้ามา มาอยากกินตามมา มาอยากกินตามมาเร็ว เร็ว มาลูกมา มาวิ่งวิ่ง มาเลยมาเลย เก่งเก่งมา มาเดี๋ยวข้าจะเอากล้วยเอามีดมาฟันกล้วยที่ล้ม เอียง อันนี้ละนั่นต้นนั้นก็ปกขึ้น แต่ต้นนี้คงฟันละ ไม่ได้ละแต่ต้นนั้นต้อง ล้างไว้ เอ้ย นกขุนแผนไปไหน ตามมาหายแซบเลย ตามมาดูนกเจ้าขุนแผนหายแซบ ไม่เห็น โอ้ คืนนี้ฝนจะซัดลงมาอีกแล้วนี่ เมฆตั้งเขาเลยนะ เมฆตั้งเขา เนี่ย อาการนี้ อาการเมฆฝนเลย แน่นอน ฝนตกแน่แมลงนี่ ลุงคุณป้าเอ้ย ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น มาบัดดี้มา มาลูกมาเร็ว มา วิ่ง วิ่ง มาอยากกินมา มาเร็วเร็วเร็ว จะฆ่าให้ไป ไปที่สะพานไป มา มา มาที่จุดนัดพบมา มาเร็วเร็ว มา มาอุ้มเอามา มา เดินมา เดิน เดิน หมาไม่มีอะไรหรอก โอ้ย มึงไปกลัวเกินไป มาเร็วเร็ว ไปกลัวเกินไปลูกเอ้ย วิ่ง โดด โดด เอาถ้างั้นโดด โดด กลัวมันระวัง แมวนี่เขาจะกลัวเรื่องงูมาก ที่เขาเดินกลัวๆ นะ คือกลัวงู ใช่ไหมลูก เอ็งกลัวอะไรลูก โอ้ย กลัวเหมือนกัน กลัวเหรอ เดินดำดำอะ กลัวงูอ่ะ กลัวงูเลยลูก กลัวงู กลัวงูมันรัดอ่ะ กลัวมันทำไมงู